เกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้เธอสำคัญ ความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอ อีกไม่นานเท่าไร ใครก็ยังรู้ ว่าเป็นเธอ ที่ฉันรักหมดหัวใจ
Let's go! Let's go!
I do that cheerleading.
Your time is up. My time is now.
Let's go!
Good times at a college show, they this your song, I'm talking to you. Grab your partner, get on the floor, get with your crew and do what you do. I ain't gotta be a V I P. V I P is wherever I be. Don't hate on me, I won't hate on you. Just have a good time and do what you do.
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ Firumu Kung กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะมันมีประเด็นประเด็นหนึ่งฮะซึ่งนัตสึมังกรไฟสายฟ้าเนี่ยทำการกลับมาให้เรากาชาอีกรอบนะครับคุณผู้ชมฮะแต่เนื่องด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะคือเมียในเกมผมเนี่ยฮะทุกคนฮะเจ้าเดสตินีผมเนี่ยฮะทุกคนฮะเขาบอกว่านัตสึมังกรไฟสายฟ้าไม่เก่งครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมไม่ยอมแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะเพราะผมคิดว่าเก่งมากนะครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นแล้วนะฮะคลิปนี้นะฮะผมจะทำการสู้กับเมียอย่างเดียวเลยฮะเมียในเกมผมนะฮะทุกคนฮะ ซึ่งผมจะใส่นัตสึมังกรไฟสายฟ้ากับเกรสองตัวไปสู้กับเขาทั้งตี้ให้ดูฮะคุณผู้ชมฮะและก่อนที่ผมจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปทำการสู้กับเมียผมเลยฮะ มาฮะมาฮะ มาถึงนะฮะผมจับโนะก่อนฮะเพราะว่าเมียในเกมผมก็เป็นเวทลาวาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมใส่มาแค่สองตัวเท่านั้นนะครับก็คือนัตสึมังกรไฟสายฟ้ากับเกรเลเวลยี่สิบฮะคุณผู้ชมฮะ อย่าคิดเยอะเร็วๆเร็วๆไม่ต้องโหต่อให้ด้วยเนี่ยมา นี่เป็นไงล่ะเกปิดไปสองตัวฮะ โป้งนัดสื่อสามฮะชุบโนะชุบโนะมาสิชุบโนะมาสิ นี่ เดี๋ยวผมอ่าล็อกล็อกล็อกขาอสูรไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เพื่อไม่ให้เขาใช้ไอเทมในการชุบหรืออะไรทั้งแล้วแต่นะฮะคุณผู้ชมฮะ เป็นเทคนิคของของการเล่นอ่าจอมเวทลาวานะครับคุณผู้ชมฮะ อย่าคิดเยอะเร็วๆ
お願い、世界を元に。もっと、もっと風を集めて。
ล็อกอุนเทียฮะ การอุนเทียชุบหมู่ฮะ เพราะว่าผมใส่มาแค่สองตัวไง ฮิวผมก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มา โอ้โห เกรปิดอุนเทียไปเรียบร้อย นัตสึปิดไหม นัตสึปิดไหม โอ้ นัตสึไม่ปิดฮะ นัตสึไม่ปิดฮะ อันนี้จับไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวผมทำการ อ่า ตีไปเลยแล้วกันฮะ เพราะว่าเวนดี้ ดราก้อนฟอนนี่คือจับไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะ นี่มันเอาเมียมาฆ่าชัดๆ แค้นอะไรหนู อ้าว ก็เถียงกันตั้งนานไง บอกว่านักสืบไม่เก่ง ก็เนี่ย โชว์แล้ว เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะ แต่ทีนี้ฮะคุณผู้ชม มันไม่จบเพียงเท่านี้เว้ย คือ คือเมียผมยังท้าผมต่ออีกเว้ย บอกว่าให้เอาจอมเวทหนึ่งต่อหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งแน่นอนผมจะใส่นัตสึมังกรไฟสายฟ้าไปเพียงตัวเดียวนะฮะ เมียกำชับว่าห้ามใส่เกรและเอลซ่าลงไปนะฮะคุณผู้ชมฮะ ฉะนั้นแล้วผมจะใส่นัตสึมังกรไฟสายฟ้าเลเวลยี่สิบของผมเข้าไปนะฮะคุณผู้ชมฮะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปทำการสู้กับเมียผมกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะ มาดูกันว่าเมียผมใส่ตัวอะไรฮะ ใส่ลูซี่มา อ๋อกะเอามาล้างบัฟผมใช่ไหมได้ งั้นเดี๋ยวผมจับลูซี่ ให้เมียผมจับด้วยต่อให้ อ่า เมียจับผมแทนที่จะจับนัตสึพลาดแล้วโป้งโอ้นัตสึยิงสตันเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ทำไงต่ออ่ะ เออเออ เอ้ยแต่นัตสึผมมึนน่ะ ชิบหายละ อ้าวล้มคู่เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะโอเคฮะคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าทีนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเมียผมก็ยังไม่เลิกฮะเขาบอกว่าเขาต้องชนะให้ได้สักครั้งหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ายังไงเขาก็ต้องชนะผมให้ได้ครับคุณผู้ชมฮะ ฉะนั้นแล้วนะฮะเมียผมก็ได้ท้าผมต่อฮะบอกว่าให้เอาจอมเวทระดับ S หรือระดับ A เท่านั้น โดยที่ S เนี่ยห้ามใส่ยูคิโนะเข้ามานะฮะคุณผู้ชมฮะห้ามใช้ เอส เอส เข้ามานะครับ ฉะนั้นแล้วผมจัดทีมเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะป่าไปดูกันฮะ การตีแบบจอมเวทไม่มี เอส เอส แล้วก็ไม่มียูคิโนะฮะ จับหนึ่งจับสองฮิวสองโอ้โห อ่าจับเมียนี่แหละเพราะเมียดู damage เยอะสุดแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ คิดเยอะจังเลยอ่ะไม่ต้องคิดเยอะหรอกจริงเออ โบ๊ะ อ่าสำหรับ โอ้โหเป็นไงล่ะบัคคัสเป็นจอมเวทเอสที่คนเมินนะฮะแต่ผมว่าเก่งกาซิลพอๆกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ กาซิล S นี่ก็ถือว่าเก่งนะ เอส เอส นี่ก็คือเก่งมากคุณผู้ชม โบ๊ะ โบ๊ะ
今直しますから。
นี่แน่ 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 โบ๊ะนั่นจับอ่าเป็นไงล่ะเออคอบราคอบเอ้ยเมียล้มไปแล้วฮะโดนบัคคัสปิดไปฮะ
全身体能力上昇。
โอ้ยผมโดนผมโดนจับสามอ๋อจับสองเขาจับฮิวผมด้วยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ ผมผมต้องจับเมียทิ้งเนี่ยแหละฮะ หรือจับฮิวดีจับฮิวดีกว่า โอ้ยโดนจับแล้วว่าเฮ้ยโบ๊ะ เอาไงต่อดี ไหลเทียมทาน จริงๆแล้วยูกะยูกะเอนี่ถือว่าเก่งนะผมว่า ไงล่ะกาเซลกาเซล จับฮิวก่อนฮะเพราะเขาฮิวสองตัวไม่งั้นจะลำบากนิดนึงนะฮะ โป้งเรียบร้อยฮะ ที่ผมเลือกจับเชอเรียเพราะว่าเวนดี้ฮิลสองตำแหน่งไงฮะแต่เชอเรียฮิลห้าตำแหน่ง โอ้บัคคัสไปตีบ่อลาวาเขาทำไมล่ะเนี่ย
今直しますから。
เรียบร้อยนอนไปฮะ โบ๊ะฮะจับฮะยูกะโดนคอบราผมจับเรียบร้อยฮะ จริงๆอ่ะผมอยากให้อ่ากาลิน่านะฮะฝากถึงกาลิน่าถ้าเกิดว่ามี จี เอ็ม ดูคลิปผมนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะดูกันหรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า จี เอ็ม ได้มีโอกาสได้ดูคลิปผมนะฮะจริงๆน่าจะจัดทัวร์นาเมนต์นะฮะจอมเวท เอส เอ มาตีกันไม่รวม เอส เอส อย่างเงี้ยฮะ น่าจะสนุกนะเอาจริงๆ ก็แบบว่าเป็นเป็นทัวร์นาเมนต์แบบมี เอส เอส แล้วก็ เอส เอ เท่านั้นอะไรอย่างนี้ฮะผมว่าน่าน่าสนใจนะเอาจริงๆ แต่พูดถึงถ้าเกิด S ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ห้ามยูคิโนะยูคิโนะเก็บเรียบอะฮะ ต้องต้องแบบ S แล้วห้ามยูคิโนะด้วยฮะ โอ้โห ปังปังเป็นไงล่ะ ไม่นอนสักตัว <laughs> เรียบร้อยฮะปิดตัวฮิวไปเรียบร้อยปิดอสูรไปเรียบร้อย ชนะแน่นอนฮะแบบนี้ฮะเขาไม่มีตัวชุบแล้วฮะ คือจริงๆถ้าเกิดว่าเมียเมียผมอะใส่ ใส่ damage มาสักตัว น่าจะน่าจะดีกว่านี้ฮะ อ่าจับล็อกไปแล้วฮะ ปึ้งโอ้โหเป็นไงล่ะ แหมกาซิลกาซิล ยกทีมไป <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนัตสึมังกรไฟสายฟ้าอย่างที่เห็นนะฮะเก่งมากฮะแล้วตอนนี้ก็กลับมาให้เราทำการกาชากันนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นโอกาสดีที่เราจะอัพไปถึงเลเวลยี่สิบนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าช่องเกมช่องนี้ผมแยกออกมาจากช่องหลักของผมนะฮะผมซึ่งผมอยากให้ทุกคนนะไปทำการติดตามช่องหลักของผมด้วยนะฮะ ช่องหลักของผมชื่อช่อง Billionaire Channel Official แต่คิดว่าคงจะยากเนอะเอาเป็นว่ารายการที่อัพอยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะจะเป็นรายการตะตอนยอนสไตล์ by ติ๊กมิสทีมนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะเป็นรายการที่รวมศิลปินมาทำอาหารมาร้องเพลงกันนะครับคุณผู้ชมครับก็ไป search นะฮะตะตอนยอนสไตล์ by ติ๊กมิสทีมหรือ search ตะตอนยอนอย่างเดียวก็ได้ครับ สำหรับก่อนจากกันนะฮะผมจะมีสาวๆนะฮะที่เคยมาร่วมรายการตะตอนยอนมาเชิญชวนหนุ่มๆเกมนี้ไปดูก่อนนะฮะแล้วคลิปหน้าผมจะให้หนุ่มๆนะฮะมาเชิญชวนสาวๆเกมนี้ไปดูแล้วกันนะครับโอเคแล้วพบกันครับสวัสดีครับ ห้า สี่ สาม
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดสักคำในลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
สวัสดีค่ะ เอ๋ยเอ๋ยค่ะ
โอเคฝากเชิญชวนดูรายการตะตอนยอนสไตล์นะครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามชมรายการตะตอนยอนสไตล์นะคะ ใน Channel YouTube ตะตอนยอนสไตล์ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นการทำอาหารแล้วก็มีแขกรับเชิญหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ จะได้มีแบบ เอ้ยดูเมนูต่างๆ สนุกสนานในรายการได้ค่ะ แล้วก็ได้เจอกับเอ๋ยด้วยในรายการค่ะ
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอแค่รู้ว่า
พวกเรา
อลิส มาเยือนรายการตะต่อนยอนสไตล์ by พี่ติ๊กวิสเตอร์ทีม
จะเป็นเมนูอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะ พี่ยูจี้จะระเบิดครัวหรือเปล่า จะระเบิดไหม
เราจะระเบิดครัวเองค่ะ
ไป ไม่ได้นะ
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หนึ่ง
เปิดประตูไปดูถนนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นก็มาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งอ่อนยิ่งแล้วยิ่งลิบยิ่งรีก็คงต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็หาไม่เจอ เจ้าชอมาลีดึกดึกป่านนี้เจ้ายังไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอมาลียิ่งดึกยิ่งแย่ยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน
พวกเรา
ฮาโตบิโตะค่ะ
ติดตามพวกเราได้ในรายการ
ตะตอนยอน
สวัสดีเจ้า
เฟิร์ส เอส วาย ห้าสิบเอ็ด เจ้า
พลอยพิมพ์ เอส วาย ห้าสิบเอ็ด เจ้า
วันนี้เราจะมาไลฟ์ใช่ไหมพลอยพิมพ์
ใช่
ในรายการ
รายการ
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 ตะตอนยอนสไตล์ by
ติ๊กมิสเตอร์ทีมเจ้า
คือแบบวันนี้ตื่นเต้นมากเห็นแบบ spoil มานิดนึงว่ารายการแบบมีเมืองเมืองเหนือเหนือมั้ง
ดูจากชุดเราก็รู้แล้ว
เอ้ยดูดูมีมีลูกเล่นนะ ใช่ก็ไปรอดูกันนะคะเพราะเราตื่นเต้นมากเลย
เจอกันครับ
เจอกันค่ะ